รายการบันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ท่านผู้ฟังครับช่วงนี้พูดคุยกันครับเรื่องถอดบทเรียนและแนวปฏิบัติที่ดีจากต่างประเทศสู่การส่งเสริมจริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองไทยครับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเรามาพูดคุยกับท่านจันทิราจิตรชื่นผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณทรงพลค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปริศรานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะท่านคะสำหรับจริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองทั้งสองคำนี้มีความสำคัญอย่างไรคะ
ค่ะ ขอเรียนอย่างนี้นะคะว่า คำว่าจริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองนะคะ มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นรากฐานในการบริหารประเทศของเราเลยนะคะ ภายใต้การปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยนะคะ เพราะว่านักการเมืองนะคะท่านจะทำหน้าที่เป็นตัวแทนของประชาชน ในการตัดสินใจและก็กำหนดนโยบายสาธารณะนะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตแล้วก็เป็นความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนนะคะ รวมถึงท่านผู้ฟังผู้ดำเนินรายการและตัวดิฉันเองด้วย
ครับ
นะคะ เมื่อจริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองมีความเข้มแข็ง และได้รับการปฏิบัติอย่างถูกต้องเคร่งครัดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็จะสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจในสายตาของประชาชน สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการสร้างความโปร่งใสในการใช้อำนาจ และการตัดสินใจของนักการเมือง ซึ่งจะช่วยลดปัญหาของการทุจริตคอร์รัปชันและก็จะส่งเสริมการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้เกิดความเท่าเทียมและความเป็นธรรมในสังคมด้วยนะคะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้านักการเมืองเนี่ยขาดจริยธรรมในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าไม่มีการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจอย่างเหมาะสมและตรงไปตรงมานะคะ ก็จะเปิด ให้เกิดการใช้อำนาจในทางที่ผิด ไม่ว่าจะเป็นการรับสินบน การเอื้อประโยชน์ให้กับผลประโยชน์ส่วนตัว หรือว่าการแสวงหาผลประโยชน์จากตำแหน่ง โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของพวกเราประชาชนนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดความเสียหายทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม แล้วก็ความน่าเชื่อถือของสถาบันการเมืองนะคะ รวมถึงลดโอกาสในการพัฒนาประเทศของเราค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของจริยธรรมแล้วนะครับฟังดูเป็นนามธรรมเหลือเกินนะครับแต่เราพยายามที่จะนำสิ่งเหล่านี้นำขึ้นมาเนี่ยเป็นหลักการหลักเกณฑ์ให้มันเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับถ้าถามถึงประเทศไทยนะฮะตอนนี้เรามีกฎหมายหรือว่ามีประมวลจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองหรือยังครับท่านครับ
ตอนนี้นะคะเราพยายามมากเลยค่ะที่จะไม่ให้มันเป็น นามธรรม
ครับ
เราจะทำให้มันเป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ไม่ดูเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะคะ
ค่ะ
คำว่ามาตรฐานทางจริยธรรมนะคะ มันถูกบัญญัติขึ้นครั้งแรกในรัฐธรรมนูญปี 2560 นี่เองค่ะในมาตรา 219 นะคะ ซึ่งกำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็องค์กรอิสระนี่นะคะมาดำเนินการร่างมาตรฐานจริยธรรมร่วมกันนะคะนอกจากจะใช้บังคับกับองค์กรอิสระแล้วนะคะก็ยังให้ใช้บังคับกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาและคณะรัฐมนตรีด้วย
ครับ
และให้อำนาจของคณะกรรมการปปช.นี้นะคะที่จะดำเนินการไต่สวนและส่งเรื่องให้ศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัยหากพบ ว่านักการเมืองเนี่ยค่ะมีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง นะคะเรื่องนี้นะคะมีบทลงโทษกรณีที่มีนักการเมืองที่กระทำการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือให้พ้นจากตำแหน่งทางการเมือง รวมถึงถูกเพิกถอนสิทธิรับสมัครเลือกตั้ง ไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ไม่เกิน10 ปีด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะประเทศไทยเองนะคะยังมีการจัดทำประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองพ.ศ. 2564 ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการกำหนดแนวทางการประพฤติปฏิบัติ ของนักการเมืองนะคะให้เป็นไปตามหลักจริยธรรมและธรรมาภิบาล โดยมีการเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการไม่ให้ใช้อำนาจเพื่อแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว มีความซื่อสัตย์สุจริตมีความโปร่งใสและรับผิดชอบต่อประชาชน และการปฏิบัติหน้าที่โดยยึดหลักนิติธรรมนะคะซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญ ทางนโยบายและกฎหมายที่กำหนดให้มีคำว่าจริยธรรมและธรรมาภิบาลให้มีความเป็นรูปธรรมและมีผลบังคับใช้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะท่านคะแล้วภายหลังจากที่เรามีการบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมแล้วก็ประมวลจริยธรรมของข้าราชการการเมืองแล้วเนี่ยค่ะสถานการณ์มันเป็นยังไงบ้างคะ
ฟังดูยังค่อนข้างไกลตัวใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะขอเรียนอย่างนี้นะคะว่าภายหลังจากมีการบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมและประมวลจริยธรรมข้าราชการตามรัฐธรรมนูญปี 2560 แล้วรวมถึงมีการประกาศใช้ประมวลจริยธรรมพ.ศ. 2564 นะคะ สถานการณ์ด้านการบังคับใช้มีความคืบหน้าอย่างชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเราได้ฟังข่าวสารนะคะเราจะได้ยินแล้วก็เห็นว่ามีนักการเมืองนะคะอย่างน้อยเนี่ยนะคะ8 คน ที่ถูกคณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดไปแล้วนะคะว่ามีการฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงแล้วก็ส่งเรื่องให้ศาลฎีกาพิจารณา
ครับ
นะคะซึ่งศาลท่านได้มีคำพิพากษาออกมาเป็นเคสแรกนะคะก็คือมีนักการเมืองที่โดนลงโทษในคดีนี้เป็นกรณีที่อดีตสส สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะจังหวัดราชบุรีท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
ท่านถือครองและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐโดยมิชอบนะคะ ในกรณีที่ท่านเนี่ยมีการครอบครองที่ดินสปก.ที่จังหวัดราชบุรี นะคะศาลได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2565 ที่ผ่านมานี้นะคะว่าเป็นการกระทำที่ขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวมคือที่ดินสปก.เนี่ยท่านจะจัดสรรไว้กับทางของเกษตรกรนะคะแต่ทางท่านสสท่านเนี่ยท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะคุณสมบัติของท่านก็จะไม่ได้นะคะซึ่งอันเนี้ยถือว่ามีลักษณะร้ายแรงตามมาตรฐานทางจริยธรรม
ครับ
และท่านมีคำพิพากษาลงโทษให้พ้นจากตำแหน่ง พ้นจากตำแหน่งเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วท่านก็ถูกตัดสิทธิ สมัครรับเลือกตั้ง รวมถึงห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองตลอดชีวิตเลยค่ะ
โอ้
อืม
และท่านยังถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งด้วยนะคะเป็นเวลา10
ครับ
ปี นะคะนอกจากนี้นะคะยังมีอีกรายในคดีกรณีที่อดีตสสพรรคการเมืองรายหนึ่งนะคะ ใช้อำนาจหน้าที่เรียกรับเงินจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลในการจัดทำคำของงบประมาณพอจะจำกันได้ใช่ไหมคะ
จำได้ครับ
ค่ะ
เรื่องนี้เคยเป็นข่าวใหญ่โตเลยค่ะศาลก็มีคำพิพากษาไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานะคะก็ถูกลงโทษในลักษณะเดียวกันกับสส ราชบุรีเลยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีนักการเมืองอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานปปช.นะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการถือครองที่ดินนะคะแล้วก็ทางสำนักงานปปช.เราจะตรวจสอบร่วมกับการตรวจสอบจากบัญชีทรัพย์สินนะคะคือทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยท่านจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินกับทางสำนักงานปปช.เราก็จะตรวจสอบว่าท่านมีการครอบครองที่ดินโดยที่ท่านไม่มีคุณสมบัติหรือเปล่านะคะหากพบว่ามีการถือครองที่ไม่ถูกต้องก็จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อวินิจฉัยต่อไป นะคะดังนั้นนะคะที่คุณพิธีกรถามว่าภาพรวมของสถานการณ์เกี่ยวกับจริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองไทยเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องตอบนะคะว่าโดยณวันนี้นะคะเราก็ยังคงต้องตรวจสอบต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ว่า จริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองไทยเราเนี่ยก็จะต้องได้รับการ ดำเนินการอย่างเข้มแข็งเข้มข้นนะคะมีการตรวจสอบ นะคะ
ครับ
เพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะว่าทางนักการเมืองของเราเนี่ยมีมาตรฐานทางจริยธรรมและธรรมาภิบาลที่ดีนะคะ
ครับพูดถึงเรื่องของการตรวจสอบจริยธรรมเนี่ยนะครับคือศาลเนี่ยเป็นผู้ตัดสินว่า นักการเมืองท่านนี้มีพฤติกรรมเนี่ยขัดจริยธรรมหรือไม่ถ้ามีการขัดจริยธรรมจริงก็จะนำเข้าสู่เรื่องของกระบวนการพิจารณาของศาลจนออกคำพิพากษานั่นคือตัดสิทธิทางการเมืองอาจจะถึงตลอดชีวิตแล้วก็ยังมีโทษทางอาญาด้วยนะครับแต่ย้อนกลับไปการที่ศาลที่จะตัดสินแบบนี้ได้เนี่ยต้องมีพยานหลักฐานจากปปชใช่ไหมครับที่เป็นต้นทางในการไต่สวน ข้อมูลทั้งหมดฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยหนักใจไหมครับเพราะเราถือว่าเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมต้นทางของการไต่สวนที่จะนำไปสู่การชี้มูลความผิดฮะ
อันนี้ไม่ต้องเรียนเลยว่าไม่หนักใจค่ะเพราะว่าเรามีวิธีการตรวจสอบ
ครับ
แล้วก็เราได้วางระบบของการตรวจสอบไว้อยู่แล้วค่ะ
อืมครับนี่ก็คือความมั่นใจนะครับของปปชที่เป็นต้นทางของการไต่สวนคดีเหล่านี้นะครับถ้าพูดถึงดัชนีชี้วัดล่ะครับปัจจุบันมีดัชนีอะไรบ้างครับที่สะท้อนให้เห็นถึงจริยธรรมและธรรมาภิบาลในภาคการเมืองที่ชัดเจนและก็เป็นรูปธรรมครับท่านฮะ
ถ้าเรา อาจจะติดในทางตัวเลขนิดนึงนะคะถ้าเราอยากจะเห็นว่าเอ๊ะมาตรฐานจริยธรรมธรรมาภิบาลเนี่ยมันสามารถวัดผลกันได้ไหมเพราะว่าถ้าเราดูแล้วมันเป็นนามธรรมที่จับต้องได้ยาก
ครับ
นะคะเว้นแต่มีพยานหลักฐานในเชิงประจักษ์
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราวัดในเรื่องของดัชนีเอาตัวเลขมาวัดประชาชนอาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าณวันนี้มาตรฐานทางจริยธรรมของเราเนี่ยอยู่ในระดับไหนเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านหรือเทียบกับประเทศอื่นทั่วโลกนะคะ เราก็จะมีเครื่องมือที่ใช้ในการวัดค่ะหนึ่งในเครื่องมือที่นานาประเทศใช้ในการสะท้อนสถานการณ์ธรรมาภิบาลและหลักนิติธรรมนะคะก็คือดัชนี World Justice Project Rule of Law Index นะคะซึ่งเราจะเรียกกันย่อๆว่า WJP นะคะ
ครับ
WJP นะคะจะจัดทำโดยองค์กรอิสระระดับนานาชาตินะคะก็จะมีวัตถุประสงค์ในการประเมินคุณภาพของระบบกฎหมายและการบริหารอำนาจรัฐ ของแต่ละประเทศนะคะโดยจะครอบคลุมการประเมินเนี่ยอยู่8ประเด็นไม่ว่าจะเป็นการจำกัดอำนาจของรัฐบาลการปราศจากคอร์รัปชันความโปร่งใสในการทำงานของรัฐหรือรวมถึงการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเหล่านี้เป็นต้นนะคะ ดัชนีนี้นะคะถึงก็เป็นหนึ่งในมาตรวัดเชิงประจักษ์ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของธรรมาภิบาลในภาคการเมืองจากสายตาของนานาชาติได้นะคะ ซึ่งข้อมูลจาก WJP นะคะในปี 2525 นะคะ มีการประกาศผลออกมาแล้วค่ะว่าประเทศไทยได้คะแนนที่เกี่ยวข้องกับการจำกัดอำนาจของรัฐบาลอยู่ที่ 0.46 คะแนนนะคะจากคะแนนเต็ม1คะแนนนะคะ
ครับ ฮะ
อันดับก็คือ101จาก140ประเทศนะคะจะเห็นว่าเราได้คะแนนที่ ตก ไม่ถึงครึ่ง
ครับ
นะคะแล้วลำดับของเราเนี่ยก็ค่อนข้างอยู่ในทางท้ายๆ นะคะในเรื่อง ของการจำกัดอำนาจของรัฐบาลหรือประเด็นของการปราศจากคอร์รัปชันเราก็อยู่ที่
ครับ
0.46 เช่นกันค่ะแต่อยู่ที่อันดับที่ 70 จาก 170 คะแนนจาก 140 ประเทศ
ครับ
นะคะนอกจากคะแนนของ WJP ที่เราใช้แล้วนะคะ เราก็จะมีการประเมินอีกอันหนึ่งที่เราใช้ก็คือ Kendall Good Governance Index นะคะหรือเราเรียกชื่อย่อว่า CGGI
ค่ะ
ซึ่งจัดทำโดย Hurdle Institute of Government ของประเทศสิงคโปร์นะคะ ประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับ 54 จาก 113 ประเทศ ได้คะแนนรวมอยู่ที่ 0.528 ก็ถือว่าอยู่ในระดับปานกลางนะคะ แต่ถ้าเราโฟกัสลงไปใน
ค่ะ
รายละเอียดหรือเสาหลักที่เกี่ยวข้องกับธรรมาภิบาลภาคการเมือง นะคะถ้าเราเจาะลงไปทางภาคการเมืองก็จะเห็นว่าเรามีคะแนนที่ต้องพัฒนาอีกในหลายด้านนะคะ โดยจะแยกให้เห็นไปในแต่ละด้านนะคะหนึ่งเขาจะวัดกันที่ความสามารถของผู้นำในการบริหารอย่างมีจริยธรรม
ครับ
มีวิสัยทัศน์และการวางแผนระยะยาว เรื่องนี้นะคะบ้านเราได้เพียง 0.36 นะคะอยู่ที่อันดับที่ 94 จาก 113 นะคะ
ครับ
สะท้อนยังไงสะท้อนว่าความเชื่อมั่น ของผู้นำทางการเมืองของไทยเราเชิงคุณธรรมและความสามารถ ต้องบอกค่ะว่าอยู่ในระดับต่ำ ต่างชาติมองระดับนี้นะคะว่าเราอยู่ในระดับต่ำ
ครับ
ตัวชี้วัดถัดมานะคะตัวชี้วัดที่2เขาจะวัดในเรื่องของหลักนิติธรรม ก็คือความชัดเจนของนโยบายและความโปร่งใสของกฎหมาย เรื่องนี้เราได้ 0.52 นะคะอยู่ที่อันดับที่ 63 ก็จะสะท้อนให้เห็นว่าระบบนิติธรรมเราก็ยังขาด ความโปร่งใส และมีปัญหาในการบังคับใช้ ให้มีผลปฏิบัติดี นะคะ อีกตัวชี้วัดหนึ่งที่เขาใช้ก็คือ การวัดความเข้มแข็งขององค์กรภาครัฐ ระบบการตรวจสอบและความน่าเชื่อถือของหน่วยงานต่างๆเรื่องนี้เราก็ได้ 0.54 คะแนนอยู่ที่อันดับที่ 63 แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการพัฒนาองค์กรตรวจสอบอย่างสำนักงานปปช.เองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ดีเท่าไหร่ รัฐสภาหรือศาล เขาเห็นว่าเราต้องมีความเป็นอิสระและมีความประสิทธิภาพมากกว่านี้นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อมูลทั้งสองดัชนีนะคะไม่ว่าจะเป็น WJP หรือ CGGI นะคะ ชี้ให้เห็นว่าภาพรวมเราเนี่ยแม้ประเทศเราประเทศไทยจะมีการพัฒนาในเรื่องของการบังคับใช้ประมวลจริยธรรมข้าราชการการเมืองเมื่อปี 2564 ตามที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ และการดำเนินคดีกับนักการเมืองโดยสำนักงานปปช.เองก็ได้ทุ่มเท ทั้งกำลังทั้งสรรพกำลังทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่ก็เห็นว่าเรายังคงต้องเสริมสร้างกลไกการตรวจสอบให้เข้มแข็งกว่านี้ค่ะ แล้วก็ต้องส่งเสริมผู้นำที่ยึดหลักคุณธรรม และสร้างวัฒนธรรมทางการเมืองที่โปร่งใสและรับผิดชอบต่อสาธารณะให้เป็นรูปธรรมง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะท่านคะอย่างเมื่อสักครู่ที่ท่านพูดถึงเรื่องตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีหลายด้านที่จะต้องพัฒนาค่ะถ้าหากเราอยากจะยกระดับหรือว่าเสริมสร้างธรรมาภิบาลนักการเมืองไทยตรงนี้เราควรจะมีแนวทางยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากเลยค่ะที่เราจะต้องดำเนินการยกระดับแล้วก็เสริมสร้างธรรมาภิบาลให้กับนักการเมืองไทย นะแต่เราจำเป็นจะต้องดำเนินการให้ครอบคลุม ในทุกๆด้านสอดคล้องกับบริบทของประเทศไทยนะคะ แนวทางหลักๆที่เราพยายามทำกันอยู่ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นการบัญญัติกฎหมายขึ้นมาการบังคับใช้กฎหมายรวมถึงการลงโทษนักการเมืองที่ฝ่าฝืนจริยธรรมและการอบรมให้ความรู้ในเรื่องของจริยธรรมแล้วก็การขัดการเห็นผลประโยชน์นะคะสำนักงานปปช.เราพยายามดำเนินการมาตลอดเลยค่ะ อีกทั้งเราก็ยังส่งเสริมให้ประชาชนนะคะเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบแล้วก็มีสิทธิ์ในการตัดสินใจทางการเมืองผ่านกลไกต่างๆนะคะ เราส่งเสริมให้มีการเปิดเผยข้อมูลการตรวจสอบทางสังคม รวมถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความโปร่งใส และลดโอกาสทางทุจริต
ครับ
เราส่งเสริมนะคะในเรื่องของการอนุมัติอนุญาต นะคะของทางราชการไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างการขอใบอนุญาตอนุมัติก่อสร้างในเรื่องใดๆเนี่ยส่งเสริมให้เกิดการใช้เทคโนโลยีนะคะเพื่อลดโอกาสของการทุจริต
ค่ะ
นะคะอีกแนวทางหนึ่งตอนนี้ที่ทางสำนักงานปปช.เองพยายามจะดำเนินการนะคะก็คือการเปิดโลกการเรียนรู้ใหม่ๆค่ะ เราจะมีการถอดบทเรียนในการสร้างจริยธรรมและยกระดับธรรมาภิบาลในภาคการเมืองจากต่างประเทศค่ะ บางท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะเราจะไปถอดบทเรียนเขาได้ยังไงในเมื่อบริบททางการเมืองของเขากับของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมหรือความตระหนักของประชาชนหรือความตระหนักทางจริยธรรมของนักการเมืองบ้านเขากับบ้านเรามันต่างกันเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ที่จริงก็อยากจะเรียนชี้แจงอย่างนี้นะคะว่า concept ในการยกระดับจริยธรรมและธรรมาภิบาลทางภาคการเมืองของแต่ละประเทศก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะคะ ก็คือว่าทุกประเทศเนี่ยต่างก็ให้ความสำคัญกับการสร้างผู้นำที่มีคุณธรรม การบริหารที่โปร่งใส และการตรวจสอบการถ่วงดุลอำนาจที่เข้มแข็งนะคะ แต่ในทางปฏิบัตินะคะ มันสำคัญอยู่ที่ว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะทำกันยังไงเขาถึงจะนำแนวคิดเหล่านั้นน่ะมาใช้ได้จริงๆให้ประสบความสำเร็จ คือบ้านเราเองเราก็มีแนวคิดนะคะว่าจริยธรรมและมาตรฐานทางนักการเมืองของเราเนี่ยต้องดีต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราจะดำเนินการอย่างไรให้มันไปสู่จุดนั้นนะคะ
ครับ
ก็เราก็เลยจะมีการถอดบทเรียนค่ะว่าของต่างประเทศสักสองประเทศให้ฟังสักสองประเทศนะคะที่อยู่ระหว่างศึกษาแนวทางของสองประเทศนี้ก็คือเกาหลีใต้และจีน
ครับ
นะคะ
ค่ะ
หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจก็คือความคล้ายคลึงกันระหว่างหลักสูตรการอบรมของ คณะกรรมการต่อต้านการทุจริตและสิทธิพลเมืองของเกาหลีใต้ หรือ ACRC นะคะกับสถาบันฝึกอบรมของคณะกรรมการตรวจสอบวินิจฉัยแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนหรือว่า CNAC นะคะ CNAC เราเรียกย่อๆว่า CNAC นะคะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น ACRC ของเกาหลีใต้หรือ CNAC ของจีนเนี่ย แม้ว่าสองประเทศนี้นะคะจะมีระบบการปกครองที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนโดยเกาหลีใต้เนี่ยเขาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบมีประธานาธิบดี ขณะที่จีนเนี่ยเขาปกครองด้วยระบบสังคมนิยมภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเพียงพรรคเดียว แต่ถ้าเรามาพิจารณาในเชิงโครงสร้างของทั้งสองสถาบันนะคะ จะพบว่าทั้งสองหน่วยนี้มีความคล้ายคลึงกันในหลายประเด็นที่สามารถนำมาปรับใช้กับบริบทของประเทศไทยได้ ซึ่งทั้ง ACRC และ CNAC นะคะต่างก็มีเป้าหมายสำคัญร่วมกันก็คือการยกระดับคุณธรรมและจริยธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมือง ทั้งสองสถาบันนะคะมุ่งเน้นการปลุกจิตสำนึก แห่งความโปร่งใสและความรับผิดชอบในการบริหารราชการและความสามารถในการตัดสินใจอย่างมีจริยธรรม ถือว่าคือหัวใจในการพัฒนาผู้นำทางการเมืองยุคใหม่เลยล่ะค่ะ ทีนี้ถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดของรูปแบบและเนื้อหาการอบรมของทั้งสองหน่วยงาน ก็ยังมีความเหมือนกันอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
โดยใช้การเรียนรู้ผ่านกรณีศึกษา
ครับ
และสถานการณ์จำลอง เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชิงระบบ และการวิเคราะห์เชิงจริยธรรม รวมถึงกระบวนการตัดสินใจภายใต้สถานการณ์ที่มีความขัดแย้งกันระหว่างประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนรวม นะคะซึ่งกรณีที่ศึกษานี้นะคะ จะ ต้องสอดคล้องกับบริบททางการเมืองของสังคมเกาหลีใต้ ขณะที่ CNAC เองก็ซึ่งเป็นของจีนนะคะก็เน้นการปรับสถานการณ์จำลองให้สะท้อนความท้าทายในการบริหารราชการภายใต้หลักคิดของพรรค นะคะกลุ่มเป้าหมายหลักของทั้งสองหลักสูตรไม่ว่าจะเป็น ACRC หรือ CNAC นะคะก็คือ ผู้นำระดับสูงของประเทศเช่นรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดและข้าราชการอาวุโส ซึ่งถือว่าเป็นการเริ่มต้นปลูกฝังธรรมาภิบาลในระดับสูงสุดของระบบราชการและการเมือง ซึ่งเหล่านี้นะคะจะส่งผลกระทบเชิงบวกแบบเป็นห่วงโซ่ต่อองค์กรและประชาชนในวงกว้าง สิ่งที่สำคัญนะคะ ทั้งสองสถาบันต่างมีระบบการติดตามผลการอบรมอย่างเป็นระบบ นะคะหลายครั้งที่เรามักจะคิดว่าเมื่อมีการอบรมแล้ว ก็มักจะจบในห้องอบรมนะคะแต่ทั้งสองสถาบันนะคะเขามีระบบการติดตามอย่างเป็นระบบนะคะมีการประเมินผลการเรียนรู้ทั้งในระยะสั้นระยะยาว รวมถึงมีการติดตามการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในบริบทการทำงานจริงที่มีหัวใจสำคัญก็คือ
ครับ
การอบรมไม่ใช่แค่การเรียนรู้ในห้องเรียน แต่ต้องสะท้อนให้เห็นในพฤติกรรมและการตัดสินใจในภาคสนาม เห็นไหมคะ แม้ว่ารูปแบบการปกครองทั้งสองประเทศจะต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ความคล้ายคลึงในเป้าหมายแนวทางการอบรมและการวางกลไกส่งเสริมให้ผู้นำมีคุณธรรม สะท้อนให้เห็นว่าแนวคิดเรื่องธรรมาภิบาลและจริยธรรมในภาคการเมืองนะคะ ถือเป็นหลักสากลที่ทุกประเทศให้ความสำคัญนะคะดังนั้น การยกระดับธรรมาภิบาลในประเทศไทยเราจึงจะอาศัยบทเรียนทั้งสองประเทศนี้นะคะมาปรับและประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทบ้านเราค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องของแนวทางแล้วครับพอเราได้ทราบมาแล้วว่ามีแต่ละประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยที่เขามีการดำเนินการแบบนี้นะครับเราจะมีการปรับหรือว่ามีการถอดบทเรียนจากต่างประเทศเอามาปรับใช้ในประเทศไทยในอนาคตไหมครับ
ใช่ค่ะเราต้องการที่จะถอดบทเรียนและนำมาใช้กับบ้านเรามากเลยค่ะเพราะว่าเราได้เห็นว่าทั้งสองประเทศเนี้ยเขาประสบความสำเร็จ กันไป
ครับ
เป็นที่ประจักษ์อย่างที่เราก็เห็นกันอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็ เราก็เลยพยายามที่จะดำเนินการว่าเอ๊ะมันจะนำไปสู่การปฏิบัติกับบ้านเราได้อย่างไรนะคะ เราก็พยายามที่จะเรียนรู้จากวิธีการปฏิบัติงานของเขา ซึ่งเราก็ตระหนักว่าการประชุมเชิงปฏิบัติการ ที่จะถอดบทเรียนและแนวปฏิบัติที่ดีจากการต่อต้านการทุจริตในต่างประเทศเนี่ย เราจะดำเนินการอย่างไรดีนะคะเราก็นำไปสู่การจัดประชุมค่ะ เราได้เชิญประเทศที่ มีที่เรากล่าวถึงเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
เรามาประชุมร่วมกัน นะคะเราต้องการไอเดียต้องการแนวทางต้องการความเห็นนะคะ ในบริบท ที่ประเทศของเขาประสบความสำเร็จ และความเห็นที่เขาจะสามารถให้กับประเทศของเราได้นะคะเราในวันจันทร์ที่30มิถุนาเราจัดประชุมนะคะซึ่งเราได้มีการเชิญผู้แทนจาก WJP นะคะซึ่งเขาวัดมาตรฐานคุณธรรมจริยธรรมอย่างที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่นะคะ
ครับ
เราได้มีการเชิญ CNAC ของประเทศจีนสถาบันฝึกอบรมของพรรคจีนนะคะ แล้วก็เชิญ ACRC ของเกาหลีใต้นะคะรวมถึงอินโดนีเซียด้วยนะคะ ให้มาเล่าให้เราฟังว่าประเทศของเขาเนี่ยมีวิธีการนะคะ เราเน้นย้ำนะคะเกี่ยวกับวิธีการเพราะว่าเราต้องการ เส้นทางที่จะเดินไปสู่วิธีที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ ว่าเขามีวิธีการอย่างไร ในการยกระดับจริยธรรม และธรรมาภิบาลของนักการเมืองนะคะ ภายหลังจากที่เราจัดประชุมและเราได้แนวปฏิบัติจากการประชุมครั้งนี้นะคะเราจะนำไปวางแผนการปฏิบัติ ในภารกิจป้องกันการทุจริตของสำนักงานปปช.คือสำนักงานปปช.เองนะคะนอกจากเราจะมีหน้าที่ในการปราบปรามการทุจริตในเรื่องร้องเรียนที่ได้รับแจ้งเข้ามาแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะดำเนินการในการป้องกันการทุจริตด้วยนะคะก็คือเราจะดำเนินภารกิจและกิจกรรมต่างๆนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมที่เราจัดประชุมในครั้งนี้เป็นภารกิจป้องกันการทุจริต โดยเฉพาะในมิติที่เกี่ยวกับการส่งเสริมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในภาคการเมือง นะคะเราคาดหวังว่าเราจะมีการปรับปรุงหลักสูตรอบรม เราจะได้รับการออกแบบมาตรฐานเชิงระบบในการป้องกันการทุจริตเชิง นโยบาย รวมถึงอาจจะมีการผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบาย เพื่อยกระดับมาตรฐานจริยธรรมของนักการเมืองไทยให้สามารถเทียบเคียงกับมาตรฐานสากล ในระดับระยะยาวได้นะคะ นอกจากนี้นะคะสำนักงานปปช.เองนะคะยังมีแผนที่จะขยายความร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศที่เชี่ยวชาญในประเด็นธรรมาภิบาล
ครับ
ก็นำองค์ความรู้มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของไทย พร้อมกันนี้ก็จะส่งเสริมให้ภาคประชาชนมีบทบาทมากขึ้นในการเฝ้าระวังตรวจสอบและขับเคลื่อนวัฒนธรรมทางการเมืองที่โปร่งใส และมีความรับผิดชอบร่วมกันอย่างยั่งยืน
ครับนี่ก็คือเรื่องของการถอดบทเรียนและแนวปฏิบัติที่ดีจากต่างประเทศสู่การส่งเสริมจริยธรรมและธรรมาภิบาลของนักการเมืองไทยครับวันนี้ทางรายการครับขอบคุณท่านจันทิราจิตรชื่นผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ที่มาพูดคุยกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ